สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับ กลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีและก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทักทายพูดคุยกัน หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาขาย หลายท่านก็มีการซื้อขายกันนะครับ แต่ก็มีการซื้อขายกันปะปาย ก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อ เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับ ครูโด่งไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายขายต่อ ครูโด่งจะซื้อเหรียญในมุมมองของคนที่เป็น นักสะสมเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ซื้อเหรียญในมุมมองของคนที่เป็นพ่อค้า เช่นอะไรนะครับ หลายคนอาจจะเอ๊ะมองเอ๊ะคนที่เป็นพ่อค้าขายเหรียญกับนักสะสมแตกต่างกันตรงไหน สำหรับการซื้อนะครับครูโด่งยกตัวอย่าง อันเนี้ยเนี่ยเหรียญเนี้ย เหรียญเนี้ยนะครับ ผมดูให้ดีนะครับ เห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรขวาง เหรียญที่เป็นพระเศียรขวางนะครับ ในกลุ่มนักสะสมในปัจจุบันก็ขายสามร้อยบ้างสี่ร้อยบ้างก็แล้วแต่สภาพของเหรียญ คนที่เป็นพ่อค้าเวลาเขาซื้อเหรียญนะครับ เช่นเหรียญนี้เขาขายอยู่ในกลุ่ม สามร้อย สี่ร้อย เขาก็ต้องการซื้อให้ถูกที่สุดก็คือหนึ่งร้อย สองร้อยบาท เนี่ยแล้วก็มีจำนวนเยอะยิ่งเยอะเขาก็ยิ่งซื้อเพราะเอามาขายได้กำไรต่อ อันนี้คือหลักความคิดของคนที่เป็นพ่อค้าก็ไม่ได้ผิด เพราะว่าซื้อมาจำหน่ายขายต่อก็ถือว่าเป็นอาชีพสุจริตอีกหนึ่งอาชีพ แต่ทีนี้มาดูในมุมมองของคนที่เป็น นักสะสม นักสะสมนะครับ สมมุติเหรียญนี้ เหมือนกันเป็นเหรียญเดียวกัน คนที่เป็นนักสะสมพอเขาได้เหรียญนี้มาพระเศียรขวางในแบบนี้มาอย่างยกตัวอย่างครูโด่งเนี่ยถ้าครูโด่งได้พระเศียรขวางนี้มา ครูโด่งก็ไม่อยากได้พระเศียรขวางอีกแล้ว เนี่ยครับผมนอกจากพระเศียรขวางอันนี้ไปทางขวาใช่ไหมอาจจะเป็นทางซ้ายหรือว่าเป็นพระเศียรตรงไปเลย อันนี้คนที่เป็นนักสะสมเขาตามหาแบบนี้ แล้วสมมติถ้าเกิดเหรียญนี้ครูโด่งไม่มี พ่อค้าเขารับซื้อร้อยสองร้อยเอามาขายสามร้อยสี่ร้อย ถ้าเหรียญนี้ครูโด่งไม่มีครูโด่งก็จะซื้อสามร้อยสี่ร้อยบาท เพราะว่าเราไม่มีคนที่เป็น นักสะสมจะแตกต่างจากพ่อค้าก็ตรงที่เวลาเขาเก็บเขาต้องการเก็บแบบหลากหลายเพื่อเป็นคอลเลกชัน อันนี้ในมุมมองของครูโด่งนะครับก็แล้วแต่ว่าใคร เข้าใจกันเนาะ โอเคครับผมทีนี้มาวกถึงเหรียญที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมาขายเยอะจริงๆครูโด่งก็ทำออกไปนะครับคลิปสองคลิปนี่แหละ เกี่ยวกับเหรียญเนี่ยเหรียญนี้ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ถามว่ามีคนเอาออกมาขายไหมมีแต่ไม่มีคนซื้อเพราะเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญ Error Coin Mint Error หรือว่าเหรียญที่ผลิตผิดพลาด เนี่ย เนี่ยครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับของครูโด่งก็ขออนุญาตไม่ซื้อเนาะแต่ถามว่าเคยซื้อมาไหมเหรียญแรกซื้อมาตอนเข้าวงการใหม่ๆ โดยการที่เราไปดู YouTube ช่องนู้นช่องนี้ในโน่นโอ้ย คือพ่อค้าเขาออกมาปั่นน่ะ เหรียญนี้ราคา สองพัน บาทมีคนขายให้เราห้าร้อยเราซื้อเลย พอเราซื้อเสร็จก็เจ็บ ปัจจุบันไม่มีคนซื้อด้วยยี่สิบบาทยังไม่มีคนซื้อเลยเพราะถือว่าเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานของครูโด่งก็ไม่ได้รับซื้อนะครับโอเคนะครับทำความเข้าใจกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาวกกับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อ สามเหรียญสามพศนี้ก็ต้องบอกว่า ครูโด่งรับซื้อเริ่มต้นเหรียญละห้าร้อยบาทถ้าเกิดใครมีก็ดูข้อมูลด้านล่างนะครับ ติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้าซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin แล้วก็เดี๋ยวครูโด่งก็จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ด้านหลัง เนาะใครสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อช่องทางนั้น โอเค ทีนี้มาถึง เหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ ห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นเหรียญ พระเศียรใหญ่หรือว่าเหรียญบาง นี่ครับผมเหรียญนี้ จำนวนการผลิตจากคู่มือของครูโด่งที่มีนะครับอยู่ที่ หกล้าน สองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญ ก็ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้แต่ครูโด่งเน้นย้ำนะครับครูโด่งพูด จากข้อมูลเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับจากคู่มือสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับบางคนมีอีกหนึ่งคู่มือราคาไอ้จำนวนการผลิตอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่า เหรียญนี้ของครูโด่งก็นำมาจากข้อมูลนี้ เหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญเป็นหนึ่งเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด มาถึงเหรียญที่สองปีที่สอง เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ครับผมเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับจำนวนการผลิต สองร้อย สิบ ล้านปฏิโทเยอะแท้ สองร้อย กว่าล้านเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ครับผมขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญด้านหัวก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเป็นพระเศียรใหญ่เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเหรียญที่สอง เห็นไหมครับทีนี้มาถึงเหรียญที่สาม เหรียญที่สามนะครับก็เป็นเหรียญนี้ เหรียญที่สามจะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สิบห้า เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจำนวนการผลิต สองร้อยสี่สิบห้าล้านแปดแสนสี่สองหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับ สองร้อยสี่สิบห้าล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย เหรียญ อันนี้ก็เยอะใช้เล่น เหรียญนี้นะครับปีนี้เหรียญนี้ปีนี้นะครับ มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ทั้งสามเหรียญสามพศนะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ แล้วสามเหรียญสามพศนี้ครูโด่งรับซื้อ นี่ครับผมการออกแบบดีไซน์ของเหรียญนี้ดูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดูนะครับ เห็นไหม นี่ครับผม เห็นเปล่า นี่ครับผมทีนี้มาดูเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดูให้ดีนะครับ เห็นไหม เห็นไหมนี่ อีกทีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เห็นไหม นี่คือเหรียญพระเศียรขวาง ตอนนี้นะครับมีการค้นพบค้นเจอ เหรียญทั้งสามปีพศนี้ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อย ห้ ห้าสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ออกมาเป็นพระเศียรขวางแบบนี้ แล้วเหรียญผ่านการใช้พบเจอเยอะด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าหลายๆคนไม่ได้สังเกต ดีไม่ดีไปเจอเหรียญพระเศียรตรงเข้านี่โอ้โหโชคดีเลย เพราะว่าหลักพัน ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรตรงเหรียญห้าบาทพระเศียรตรงนะครับ สองพัน ในครูโด่งซื้อ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรขวางแบบนี้นะครับไปอยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย บาท นี่ครับผมเพิ่มมูลค่าเหรียญได้ด้วย เห็นไหมแค่สังเกตเท่านั้นเอง จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับ เจอพระเศียรขวางขายที่ไหนไม่ได้ทักทายครูโด่งเข้ามา นี่คือทั้งสามเหรียญสามพศที่ครูโด่งมาบอกมากล่าวนะครับ ปีห้าหนึ่งและปีห้าห้ามีการเจอแล้วนะครับ มีการเจอแล้ว แล้วก็มีการนำออกมาขายในกลุ่มนะครับ เพียงแต่ว่าครูโด่งซื้อไม่ได้เท่านั้นเอง นี่ครับผมใครมีก็ลองลองเช็คดูนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด อาจจะมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือ คลิปนี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดี ขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ